สวัสดีครับ วาณิชพระเครื่องสระบุรี วันนี้ได้มีโอกาสนำพระรอด พิมพ์ใหญ่ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลายที่บอกเก๊ ทำเลียนแบบ ก็ไม่รู้ลองดูเอาเอง ตาใครตามันนะครับ แต่ผมว่า เก๊เลียนแบบได้ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อะไรก็อาจจะเลียนแบบได้ แต่ความเก่าความแกร่งของเนื้อพระ ผมคิดว่าไม่น่าจะทำได้นะ ดูความคมชัดของ โบ ของโพ บางท่านบอกของโพ บางท่านก็บอก โขดหินน้ำตก ก็ สุดแล้วแต่จะจินตนาการกัน แต่ผมก็ยังถ้าเป็นผมเองผมก็จินตนาการว่า น่าจะเป็นโขดหิน น้ำตกเนี่ย เป็นโขดหิน เป็นพระพุทธรูปโบราณที่ไป สร้างไว้ ข้าง ภูเขาอะไรสักอย่าง ก็จะมี โขดหิน แล้วก็ อาจจะเป็นทางน้ำหรือตรงถ้ำตรงน้ำตกอะไร ก็ได้ สุดแล้วแต่จะจินตนาการ เพราะว่า ตรงเส้นตรงเนี้ย เป็นเส้นน้ำตกไหลลงมา นี่ก็เช่นกัน ลายน้ำตก ไหลจะมีรอยเส้นไหลมาตรงนี้ เป็นเส้นน้ำตกลงมา เพราะว่า ถ้าเป็นบล็อกแตกไม่น่าจะแตกที่เดียวกันในทุกๆบล็อก เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าการสร้างพระ ไม่มีบล็อกเดียว จะต้องมีหลายบล็อกในการสร้าง สังเกตจาก โพ หรือจากหิน ด้านข้างองค์พระ ใกล้เคียงกัน แต่ขนาดไม่ได้เท่ากันเป๊ะทุกองค์ ท่านไปสังเกตท่านไปดูในหนังสือตำราได้ ว่าไม่ได้เท่ากันแน่ แล้วก็ รอยน้ำตกจะเอียง ซ้ายบ้างตรงบ้างขวาบ้างก็ สุดแล้วแต่การแกะบล็อกพิมพ์ มาตรฐานการแกะบล็อกพิมพ์ก็ใกล้เคียงกัน ผิดเพี้ยนคาดเคลื่อนไปบ้างก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าบล็อกพิมพ์ของพระรอดสมัยโบราณนั้นน่ะผมคิดว่า น่าจะเป็นบล็อกไม้ แกะจากไม้ เพราะจะมีร่องรอยของเสี้ยนไม้ ตามองค์พระที่แกะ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 เนี่ย เต็มองค์พระไปหมดเลย <coughs> ด้านข้างก็จะเป็นการ เนื้อเกินก็พับ แล้วก็ หยิบองค์พระขึ้นจากแบบอย่างนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้างเนื้อเกินด้านข้าง คม คมเลยเนี่ยคมแก่ง เนื้อแก่งแข็ง เนี่ยส่วนที่เกินเนี่ยเอามือขูดๆเหมือนมีดเลยฮะคม แต่ที่เขาบอกกันว่ากรีดกระจก เป็นรอยก็อย่าไปลองนะฮะเสียดายองค์พระ <laughs> เสียดายองค์พระนะฮะ เนี่ย หูสองด้าน ด้านขวาขององค์พระก็จะ ชี้ตรงขึ้นไปตรงกับโพนี้ ตามหลักเป๊ะ ด้านซ้ายขององค์พระ ก็ชี้ขึ้นไป อยู่ที่ประมาณหน้าผากหรือดั้งจมูกขององค์พระ เนี่ย เส้นน้ำตกนี่ก็จะไม่ติดนะฮะไม่ติดเสียน แล้วก็มา มีรอยขาดแหว่งบ้างเป็นธรรมชาติ ด้านหลังองค์พระก็จะมีร่องรอยของนิ้วมือ นะฮะนิ้วมือเนี่ยกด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  ก็จะมี องค์นี้น่าจะเสร็จแล้ว ไม่รู้เพราะอะไร พื้นที่วางเต็มหรือไงถึงได้เอาผ้าไปรอง <laughs> ไปวางบนตากบนผ้า ก็จะมีรอยผ้าอยู่ข้างหลัง ให้ดู เห็นไหมฮะ พิเศษพิเศษ หรือจะเป็นเพราะตรงนี้หรือเปล่ามีรอยผ้าเขาเลยบอกกับผมเก๊ ก็แล้วแต่ นะฮะ เรามาชม ความเหี่ยวแห้งของพื้นองค์พระ ความมันเงา ของความแกร่ง นะ เส้นข้างหู ด้านซ้ายจะต้องเป็นฉมวกนะไม่ใช่เป็นขีดขึ้นไปเฉยๆนะมันจะเป็นฉมวกแหลมๆ เส้นน้ำตก หรือเขาเรียกเส้นแตกที่ข้างหูก็ จะเป็นเส้นลงมาแต่จะไม่เป็นเส้นที่ต่อกัน จะมีขาดขาดแหว่งแหว่งหายหายบ้างเป็นธรรมชาติ โบเป็นตั้งเป็นแท่งคมชัด โพหรือว่า โขดหินน้ำตก ก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องอีกอันหนึ่งขยายมากขึ้นดูสิ นะฮะ ขอบตาก็จะมีร่องรอยการแกะเป็นเส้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 น เห็นไหมฮะ เส้นแตกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นแตกเหมือนปากปลา อันนี้ก็จะมีเส้นแตก แต่จะไม่แตกเส้นเดียวนะฮะจะมีจริงๆตรงเนี้ยไม่ใช่แตกที่เดี๋ยวมีสอง มีด้านหลังอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู นะฮะเส้นหัวปลาตรงนั้น แล้วก็เส้นแตกตรงหัวเข่านี้ เห็นตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสองเห็นไหมฮะเป็นเส้นเล็ก ลองดูฝั่งนี้ดีกว่าน่าจะชัดกว่า นี่ เห็นไหมฮะถ้าท่านดูฝั่งนี้จะมีแตกเส้นเล็กๆอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหม จากแตกฝั่งนี้ นี่เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ที่เห็นกันชัดๆเนี่ย แล้วจะมีแตกตรงนี้อีกเส้นหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นของปลอมมันจะไม่ถอดไม่เห็นนะฮะเส้นเนี้ย ไม่เห็นถอดไม่ได้ ท่านดูร่องรอยการแกะของ ตรงตัวองค์พระใต้มือ นะฮะ แกะเป็นรอยไม้เป็นเส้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 น เส้นใต้ฐานนี่ก็สำคัญนะครับเส้นใต้ฐานนี่เห็นไหมฮะเห็นเส้นนี้ไหม เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะว่าเส้นไหน เนี่ย เส้นตรงนี้ ยาวๆเนี่ย ไม่ใช่ใต้ฐานนี่บนฐานแรกเลย อยู่ใกล้ๆกับเส้นพระอาทิตย์ตรงนี้นะฮะ จะต้องเห็นจะต้องมี <coughs> เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย คมชัดลึก ต้องมี ถอดพิมพ์ไม่มีแน่ไม่เห็นแน่ เนี่ย โอ้ย เส้นพระอาทิตย์นะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งใต้ฐานเส้นเล็กๆ นะฮะ เส้นตรงนี้ ใต้ฐานนี้มีเส้นเล็กๆยาวไม่ต่อกันนะฮะ จะขาดขาดเกินเกินหายหายบ้างเป็นธรรมชาติ อยู่ที่ว่ากดแรงกดเบา เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ย ดูเส้นน้ำตกที่เขานิยมดูกันเนี่ย นี่จะ ไหลตั้งแต่ซอกแขนมาเลยเห็นไหมฮะ ซอกแขนมา ใต้มือข้อมือก็จะมีหนึ่งเส้น นะ ลงมานี่ปุ๊บ นะ เป็นสองเกือบสาม นะ ลงมาฐานล่างก็จะเป็น3มีเส้นเล็กๆอีก 3-4 เส้นนั่นน่ะ คมๆนะฮะคมๆเดี๋ยวมีขยายใหญ่กว่านี้ไหมเดี๋ยวเอาให้ดู ปึ๊บ ได้แค่นี้จริงๆ สะดือก็ กลมเป็นวงรีลึกๆ นะฮะ กลมเป็นวงรีเลยลึกๆมีฝั่งเนื้อทางด้านขวามือขององค์พระจะนูนๆทางด้านซ้ายมือก็จะเรียบราบลงไป นะ ด้านข้าง ก็ธรรมดาจะต้องมีรอยขูด จากเนื้อพระที่ขูดกับบล็อกเวลาเอาพระขึ้นมา ทั้งสองข้าง นะฮะ คราวนี้ นะฮะ ความแก่ง ดูดิ จุดที่เป็นร่องเป็นหลุมก็มี คราบราดำไปเกาะ คราบกุไปเกาะ รอยนิ้วมือ ความมันเงาของความแกร่งขององค์พระ สีออกเขียว ก็จะเป็นพระที่อยู่ใกล้ความร้อนจัดที่สุด จะมีจัดกว่านี้นะน่าจะเป็นสีดำหรือยังไงผมจำไม่ผิดดำหรือขาวจั๊วะเนี่ยแหละ นะฮะ แล้วเรามาดูความแกร่งขององค์พระกัน มีดคัตเตอร์ ทำอะไรไม่ได้ ถ้าพระแกร่งจริง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เรามาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แทบไม่มีอะไรเลย จะมี ร่องรอยของคราบโลหะจากใบมีดไปติดอยู่ นะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมมือลูบออก หายไปแล้ว เห็นไหมฮะ มีคัตเตอร์คมๆทำอะไรไม่ได้ แก่งมาก พระอายุพันกว่าปี เดี๋ยวมาดูองค์ปลอมกัน พระองค์ปลอม ว่าจะรอดใบมีดได้ไหม นะฮะออกเป็นฝุ่นเลยเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ นะฮะ ออกเป็นฝุ่นเลย เนี่ย เนี่ย ผิวเนื้อหลุดเลย ถึงพยายามจะทำให้อบให้แก่งแค่ไหนก็ยังแก่งไม่ได้ตามอายุพระที่แท้จริง นะฮะเนื้อพระแหว่งไปเลย นะฮะ ด้านเงาแบบด้านไปเลยความเงาหายไปแล้ว เนี่ย โอเค ก็ฝากไว้ นะครับวันนี้ ได้มีโอกาสนำ พระรอด ลำพูน พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูน มาให้ได้ชมกัน ก็สนใจ สอบถามได้นะครับที่ 065 305 3062 ID Line และเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน วันนี้วาณิชพระเครื่อง สวัสดีครับ